ครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง Azure Legacy ตอนที่ แปด เมิ่งชวนผู้ไม่รู้จักประมาณตน ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเครดิตผู้แปล เพจแปลบัตรเปลกเพจบัตรบาทเดียวกันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย เช้าวันถัดมาห้องโถงเล็กตระกูลเมิ่ง ข้าแพ้แล้วก็ต้องทำอาหารเดือนหนึ่งเลยงั้นเหรอ ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเลยนี่นา <laughs> เร็วพระเอกทำหน้านี่ครับ มองแบวเหลือเกิน ถ้าข้าแพ้ข้าก็ต้องให้รูปที่เจ้าชอบ มาร้อยศึกนี่นา มาร้อยศึกนี่นา เจ้าแพ้ก็แค่ทำกับข้าวนี่นา ใครกันแน่ไม่ยุติธรรม แห่แห่ เจ้านี่นะ อยู่ขั้นระดับชำระเดนเขตแดน แล้วแท้ๆแต่กลับคิดอยากจะติดสามอันดับแรกอยู่อีกงั้นเหรอ เจ้ากล้าเดิมพันกับข้าไหมล่ะ กล้าอยู่แล้ว รูปวาดม้าของเจ้าต้องเป็นของข้าให้ได้ อย่าไปไหนนะ ข้าขอไปวอร์มเครื่องรอก่อน อึกอึกอึกเวทีประลองสำนัก ว้าว ข้ากดดันจังเลยแฮะ ดูสิศิษย์พี่เมิ่ง วันนี้ศิษย์พี่เมิ่งจะไปอยู่ที่ในในจุดตำแหน่งไหนกันแน่นะ ข้าแอบเชียร์พี่เมิ่งนะ ข้าคิดว่าพี่เมิ่งต้องเอาชนะแน่ๆ แต่ก็ไม่คาดหวังอะไรมาก ศิษย์อันดับแรกที่มีสิบคน คนแรกล้วนแต่แข็งแกร่งดูอย่างศิษย์พี่ <coughs> ว่านหมางของพวกเขาสองคนต้องได้ปะทะกันแน่ๆเลย ตึก อึก ดี คนมากันหมดแล้วสินะ อะ ท่านประมุข ในวันนี้ ไม่ว่าใครจะชนะหรือจะพ่ายแพ้ พวกเจ้าก็อย่าได้ขุ่นเคืองสละ อย่างแรกคือพวกระดับสร้างรากฐานในสามคนแรกสู้สู้สู้กันไปซะเถอะ ตอบกลับท่านประมุขแค่นั้น ไม่ได้นะ ไม่น่าจะเพียงพอกับการแข่งขันนะขอรับ <coughs> เมื่อวานนี้ข้าได้ชี้แจงให้ไปแล้ว แต่ท่านเล่นหนีออกไปก่อนจะฟังเสียอีก เออ ก็ได้ก็ได้ ก็บอกบอกไปซะสิให้ตระกูล เว่ยกับตระกูลอื่นๆสู้กันไปเลย เริ่มได้สักทีสิฟะ เมาใหญ่แล้ว โอ้โอ้โอ้ ยิ่งมัวยิ่งมั่วซั่วกันไปใหญ่แล้ว เอาเลยสิ หอภูเขา วาลีพวกระดับชำระเขตกำลังแข็งแท้สิบหกคน พวกเจ้าสู้กันไปเลยซะสิ ไม่ ไม่แข่งภายใต้ เงื่อนไขเดียวกัน ไปเลยขอแค่จะชนะติดต่อกัน สักห้าครั้งจนสร้างชื่อได้ก็พอแต่ทว่าหากแพ้ถึงสองครั้งติดต่อกันก็ต้องออกจากสนามไปนะ เอาละเริ่มกันสักที ไปบอกคนแรก แบบนี้ ไม่ทรมานตายเลยเหรองั้นเหรอ สรุปเลย ให้ชนะติดต่อกันถึงห้าครั้งใช่ไหม ใครจะออกไปคนแรกกันล่ะเนี่ย <coughs> เจ้าจะขึ้นหรือเปล่าล่ะ ว่านหมาง พวกเขาจะเป็นคนแรกงั้นเหรอ หากเจ้าอยากจะขึ้นก็ขึ้นไปซะสิ ปายกวนปายกวน รอพวกเขาสู้กันเสร็จคนอื่นๆค่อยขึ้นไปก็ได้ อยู่หรอกมั้ง อย่างนี้ค่อยมีโอกาสหน่อยนะแฮ่ นั่นมันอะ คนแรกที่จะลงให้ข้า เป็นคนลงแทนจะดีกว่านะ เป็นศิษย์พี่เมิ่งชวน ศิษย์พี่เมิ่งชวนจะขึ้นไปงั้นเหรอ เขาคิดจะขึ้นไปเป็นคนแรกเลยหรือเนี่ย ไอ้ย่าศิษย์พี่เมิ่งชวนโง่ไปแล้วหรือเปล่านั่น ตอนแรกเป็นความหวความหวังอยู่นะแต่ตอนนี้ไม่ใช่รนหาที่ตายเองอย่างนั้นหรือไงกัน เจ้าเมิ่งชวน เมิ่งชวนน้อยหรือ น่าสนใจไม่เบานี่ ลูกชายของต้าเจียงน่าสนใจไม่เบาเลยนี่นา ถึงแม้จะดู เป็นเด็กที่ธรรมดาธรรมดาไปหน่อยก็เถอะ แล้วใครจะขึ้นเป็นคนที่สองกันล่ะนั่น ข้าไปด้วย เมิ่งชวนวันนี้เจ้าเตรียมใจไว้ให้ดีๆเถอะ เจ้าคิดอยากจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วล่ะก็ ก็ต้องถามข้าเสียก่อน ศิษย์พี่ปายเชิญลงมือ ใช้คำว่าเฉือนด้วยงั้นหรือ ความนิยมกลับดีกว่า แต่พลังความแข็งแกร่งก็ต่างกันข้ากับข้าลิบลับ ใครใช้ให้เจ้าเป็น ที่ชื่นชอบของพวกศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเล่า วันนี้ข้ายังไม่ได้เอ่ยคำพูดสักคำแต่กลับถูก เจ้าส่วน แย่งเสน่ห์ไปซะหมด เจ้าสู้กับข้าข้า เจ้าสู้กับข้ามาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยมีสักครั้งที่จะ รับถึงสิบฝ่ามือข้าได้ เจ้าลืมไปแล้วหรือไงกัน กระบี่ย่อมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานะ ไม่ยอมรับสินะ ได้ได้ข้า เจ้าเด็กน้อย อย่าหวังว่าข้าจะออมมือให้อีกเลย เจ้ากล้าขึ้นมาเป็นคนแรกแบบนี้ ข้าขอยอมรับเลยว่าเจ้ากล้าหาญมากนัก แต่ทว่าในเมื่อข้ามาแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้อยู่เป็นสุขตามใจปากของเจ้าเลย เคล็ดวิชา กระบี่คู่สะบั้นดวงใจ ชาปึง เจ้าเด็กสารเลวนั่นคิดจะเอาให้ตายกันเลยหรือไงหรือ หากเจ้าหนูเมิ่งชวนไม่อาจต้านทานได้ก็เท่ากับตายแล้ว ข้าจะมีหน้าไปบอกบิดามันยังไง บัดซบเอ๋ย แย่แล้วศิษย์พี่เมิ่ง ตายซะ ฟึม เอ๊ะ เหตุใดฟันเข้าไปถึงได้ไม่รู้สึกถึงกายหยาบเลย อะ ข้าชนะแล้ว ในช่วงเวลานั้น ไม่มีใครนอกจากประมุขที่ได้พบเห็น ไม่ต้องพูดถึง หมายกวนเจ้าเด็กอวดดีผู้นี้หรอก มันเป็น ช่วงเวลาช่องว่างเพียงชั่วพริบตาที่เหนือกว่าระดับคนธรรมดาจะเข้าใจได้ มันเป็นช่วงเวลาตัดสินได้แค่ชั่วครู่จริงๆ ชึงตึง นั่นมันวิชต่อกันตอนที่ข้าวนะครับ <coughs> เคล็ดวิชาลับขั้นที่สามเพลงกระบี่ใบไม้ร่วง ฝาก ไปเริ่มกันเลย อ้าโอ้ยตึง โอ้โห อ้า มึงชวนอายุสิบหกปี แง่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  ไม่ได้การต้องไปให้เร็วกว่านี้นะ พวกมันเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นแล้วน้อยโถเว้ย ว้าฮ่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 า โฮโฮโฮ ท่านแม่ ระยะทางเริ่มสั้นลง ขืนเป็นแบบนี้แล้วก็ ไม่ได้การแล้ว ส่วนเอ๋อ อย่ากลัวไปนะเจ้ามีท่านพ่อท่านแม่อยู่เจ้าจะไม่บาดเจ็บแน่นอน มองไปที่ข้างหน้าไว้นะอย่าได้หันกลับมาเด็ดขาดเชียวรู้ไหม ท่านแม่ ไม่เอานะท่านแม่ท่านแม่ ชวนเอ๋อ เจ้าจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะแม่รักเจ้าตลอดไปท่านแม่ ท่านแม่ท่านสบายดีไหมขอรับ ลูกชายของท่านไม่เคยลืมเรื่องราวในครานั้น ทั้งยังฝึกฝนอย่างหนักทุกๆวันตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี ข้าก็ได้ เริ่มฝึกเพลงกระบี่ใบไม้ร่วงซึ่ง ก็ผ่านไปสิบปีได้แล้ว สิบสี่ปีมานี้ข้าฝึกฝนอย่างหนักทุกๆวันไม่มีวันไหน ที่จะละทิ้งการฝึกใดๆไปทั้งสิ้น เพื่อเป้าหมายเดียวนั่นคือการเป็นเทพอสูรซึ่งข้าจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ เพื่อที่เป้าหมายจะได้บรรลุเพียงหนึ่งเดียว เทพอสูรที่ยิ่งใหญ่ต้องมีข้าเมิ่งชวนผู้นี้ <coughs> เสียงแหบแล้วครับโอ้ อ่านเยอะวันนี้ ว้าวนี่มัน ฮึฮึฮึ เคล็ดวิชาขั้นที่สามของเพลงกระบี่ใบไม้ร่วง ส่งเสียงเชียร์ให้แก่ผู้อาวุโส ไอ้ทีสิ ข้าเก้ย ข้าเก้ยอยู่สั่งสอนศิษย์ออกมาดีถึงเพียงนี้เชียวหรือ อายุเพียงแค่สิบห้าปีดูเหมือนข้าจะสอนอัจฉริยะที่วันข้างหน้าจะกลายเป็นเทพอสูรผู้ยิ่งใหญ่ซะแล้วสิ โอ้ ใช่แล้ว เพลงกระบี่ใบไม้ร่วงขั้นที่สามเป็นวิชาลับกระบี่ใบไม้ร่วงขั้นที่สาม สำนักของเราในที่สุดก็มีสิทธิ์ที่ตระหนักถึงเพลงกระบี่ออกมาได้เสียที เขาต้องกลายเป็นเทพอสูรได้แน่ๆ เด็กคนนี้เพิ่งอายุได้สิบห้าปีเท่านั้นสิบห้าปีแต่กลับสามารถ ปล่อยเพลงกระบี่ใบไม้ร่วงที่สุดยอดแบบนั้นมาได้ <coughs> สมกับเป็นลูกศิษย์ของสำนักกระจกทะเลสาบ ฮ่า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 สุดยอดในที่สุดก็มาสักทีผู้อาวุโสมองไม่ผิดเสียจริงๆว้าวโอ้ศิษย์พี่เมิ่ง เจ้าเด็กน้อยกำลังทำอะไรน่ะ รายงานแจ้งไปยังพวกผู้อาวุโสในสำนักยังไงเล่าเจ้าโง่ ใช่แล้วตระกูลเมิ่งของเรา สวรรค์ได้มาจุติลงแล้ว เมิ่งชวนรู้แจ้งเคล็ดวิชาได้สำเร็จ ลูกศิษย์ตระกูลเมิ่งกลับไปกับข้าเร็วแจ้งข่าวแก่ตระกูล <coughs> เป็นผู้อาวุโสของข้า ได้ประจักษ์เห็นศิษย์เมิ่ง ได้บรรลุวิชาลับแล้ว ทั้งที่ยังเป็นวิชาลับเพลงกระบี่ใบไม้ร่วงขั้นที่สามซึ่งแม้แต่ประมุขก็ยังทำไม่ได้ อะไรกัน ลับ สามใบไม้ร่วง สาม เจ้า เจ้าเด็กน้อยเจ้ารู้แจ้งวิชาลับแล้วหรือ <coughs> สองปีได้แล้วที่ข้าเริ่มฝึกฝนอย่างหนักในที่สุดผลลัพธ์ของมันก็ออกมาให้ประจักษ์ได้เห็นกันทั่วหน้าเรียบร้อย อะไรอะไรนะ เจ้า เจ้า ขึ้นมาเป็นคนแรกยังไม่พอ ใช่สินะ เจ้าตั้งใจทำให้พวกเราอับอายด้วยการแสดงผลลัพธ์เช่นนี้ออกมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ โอ้โอ้ศิษย์พี่เมิ่งโอ้ศิษย์พี่เมิ่งศิษย์พี่เมิ่งศิษย์พี่เมิ่งโอ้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  เมิ่งชวน ท่านประมุข เยี่ยมมากเจ้าเด็กน้อยข้าสั่งสอนเพลงกระบี่ให้เจ้าแต่เจ้าทำ ออกมาได้งดงามและดีมาก ศิษย์เมิ่งชวน ขอบคุณท่านประมุขที่สั่งสอนให้แก่ข้า ศิษย์ขออำลา ช้าก่อน คิดจะไปง่ายๆยังไง วูฉีเพิ่งขึ้นมาเองศิษย์พี่ใหญ่ เมิ่งชวนเจ้าลองเจอกับวูฉีสักสนามหนึ่งก็แล้วกัน ตอนที่สิบ ปะทะ ศิษย์พี่ใหญ่ ลมปราณแข็งแกร่งอะไรเช่นนั้น ไม่คิดเลยว่าศิษย์พี่ใหญ่เขาจะ ส่งแรงกดดันมามากมายถึงขนาดนี้ ศิษย์ที่แข็งแกร่งในที่สุดของสำนักปะทะผู้บรรลุเคล็ดวิชาขั้นที่สามของกระบี่ใบไม้ร่วง ผู้ไหนจะแข็งแกร่งกว่ากัน เลือดภายในร่างกายของข้าชักจะ เต้นขึ้นมาแล้วสิ ไม่ได้เห็นท่านประมุขรู้สึกตื่นเต้นเช่นนี้มานานแล้วแฮะ ศิษย์พี่หูชี ผู้ที่ฝึกฝนเข้าใกล้จนเกือบเป็นเทพอสูรนั่นคงเป็นรูปแบบเมคาอสูรมืดใช่หรือไม่ ฮึไม่เลว ที่รู้จัก เมคาอสูรมืดนี่ได้ ตึง จุดอ่อน ฮึ ฟึงตึง ตึง ฮ่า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 ดีดีดีกระบี่เมื่อครู่นั้นนับว่าเยี่ยมยอดมาก ข้าพอใจยิ่งนัก วูชีเองก็แข็งแกร่งมากความเร็วก็เหนือกว่าขั้นระดับ ชำระแก่นแท้ไปแล้วเสียอีกหากเป็นศิษย์ทั่วไปป่านนี้คงตายไปแล้วกระมัง ท่านพูดเช่นนั้นหรือ เจ้าเด็กพวกนั้นฝึกฝนกันแบบสร้างหลักฐานลมปราณใน ชำระแก่นแท้ถือกำเนิด ไร้ตำหนิ สามขั้นแรกนั้น ไม่ได้ห่างไกลมากมายเท่าไรนัก แต่ขั้นที่สี่ซึ่งเป็น ถือกำเนิดนั้น จะค่อนข้างแตกต่างกว่ามากนัก เนื่องจากเป็นระดับที่ฝึกฝนเพื่อ ปูพรมทางไปยังตำแหน่งเทพอสูร โดยปกติมนุษย์ทั่วไปจะเริ่มครอบครองพลังเทพอสูรได้นั้นต้องมีรากฐานที่แข็งแกร่งเหนือกว่าคนทั่วไป ซึ่งรูปแบบ ร่างเมฆาอสูรมืด นับว่าเป็นรากฐานของเม เขต ถือกำเนิดที่สมบูรณ์แบบ เมืองชวนสามารถรับมือกับตรงนี้ได้นับว่าเขาเองก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน สมกับรู้แจ้งวิชาลับยิ่งนักร้ายกาจไม่เบาเลย เจ้าเด็กน้อยเมิ่งชวนนี่ พลังที่เขาใช้กลับเทียบเท่า พลังของข้าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทั้งข้ายังอยู่ในระดับ ถือกำเนิดซึ่งเป็น ช่วงปลายแล้วอีกด้วย นี่หรือผลลัพธ์ของการรู้แจ้งวิชาลับ เพียงแต่ว่าเพลงกระบี่ใบไม้ร่วงขั้นที่สามนะมันก็แค่พึ่งความเร็ว ขึ้นเท่านั้นเพิ่มความเร็วขึ้นเท่านั้นแข็งแกร่งมากแต่ข้าก็ยังถือไพ่ชัยชนะอยู่ดีเตรียมรับมือดีๆล่ะ น้องมึง ข้า ตึง ลองดูนี่หน่อยเป็นไง เพลงกระบี่ใบไม้ร่วงขั้นที่สาม จะเป็นความเร็ว แต่วูฉีเองก็ฝึกฝนรูปแบบกายาเมคาอสูรมืด ซึ่งรูปแบบพลังวิญญาณ ย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะ นอนนอกเสียว่า จะใช้พเลงกระบี่ของสำนักผสานเข้าไปด้วยกัน ถ้าหากทำเช่นนั้น การป้องกันที่แข็งแกร่งก็จะอ่อนแอลงได้แน่ การที่เขาเข้าไปถึงจุดถือกำเนิดได้ก็นับว่า ศิษย์คนแรกที่สมควรได้ตำแหน่งที่หนึ่งเสียด้วยซ้ำ ผลลัพธ์น่าจะจบลงเร็วๆนี้แหละ กระบี่และโล่นับว่าเป็น หยินและหยางร้ายกาจจริงๆเลยนะขอรับ เพียงแต่ว่าข้าคิดว่าท่านน่าจะ ต้องป้องกันเพลงกระบี่ของข้า ไม่ได้แน่นอน พูดซะใหญ่โตเชียวนะ ไร้ประโยชน์ หน้าเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เช่นนั้น ก็ลองดูหน่อยละกัน ช่า เร็วมาก พลังของมันเริ่มที่จะหนักมากขึ้นเรื่อยๆอีกต่างหาก ยิ่งเร็ว ขึ้นเรื่อยๆด้วย นี่มันเพลงกระบี่เมฆาร่องวารีนี่ พร้อมด้วยใบไม้ร่วงหล่นแย่แล้วเร็วมากป้องกันไม่ได้แน่อะ แพ้อีกแล้วนะครับไอ้นี่ ข้าชนะ เฮ้อเพลงกระบี่ใบไม้ร่วงของเจ้า มันร้ายจริงๆ ข้าแพ้แล้ว ชำระ แก่นแท้เมิ่งชวนเอาชนะถือกำเนิด อย่างวูฉีลงได้ เมิ่งชวน ข้าบอกแล้วแบบนี้ละ สมกับสิ่งที่ข้าคาดหวังไม่มีผิดรักพวกเจ้าจริงๆ เคล็ดวิชาลับกระบี่ใบไม้ร่วงที่สุดยอด ที่สามสุดยอดโอ้ศิษย์พี่เมิ่งจงเจริญ เมิ่งชวนเมิ่งชวน ไม่ได้การ ข้าต้องรีบกลับไปยังตระกูลแจ้งข่าวแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ชื่อเสียงของเจ้าคงเลื่องลือไปแน่ ศิษย์น้องคน นี้ในวัยอายุเท่าเจ้า ไม่มีใครแข็งแกร่ง แล้วกว่าเจ้าแล้วละ ศิษย์พี่ของสำนักกระจกทะเลสาบเอ้ย ลูกศิษย์ของสำนักกระจกทะเลสาบ ผู้ที่สามารถโค่นล้มศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักลงได้ ก็จบตอนที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ